โอกาสจะหลบหนีคดีมีอัตราโทษสูงจังหวัดก็อยู่ใกล้ชายแดน ไอ้นายลุงพลนี่นอนคุกยาวๆไปเลยนะครับโอกาสจะได้ประกันตัวเนี่ยถ้าผมมองในฐานะที่คร่ำวอดอยู่ในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดเนี่ยนะครับก็นอนยาวไปเลยครับและผมคาดว่าภายในอีก2ปีเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาอาจจะเพิ่มเป็นจาก26ปีเป็นจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิตครับเขาไม่สำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกเลยครับคนในเรือนจำนักโทษผู้ต้องขังในเรือนจำนี้เขาเกลียดมากนะไอ้พวกข่มขืนผู้หญิงฆ่าเด็ก ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย อีกเรื่องหนึ่ง มาแจ้งข่าวเรื่องนายพล นายลุงพลนายลุงพลนะครับที่ทุกท่านเรียกนายลุงพลนี่นะครับ ปรากฏว่า ศาลชั้นต้น ตัดสินจำคุก20ปี นายพลไม่พอใจบอกว่าไม่ได้ทำผิดอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์เลย ตัดสินว่าเป็นฆ่าคนตาย โดยเล็งเห็นผล จำคุกเพิ่มเป็น26ปี ลุงพลไม่พอใจ จะฎีกาแล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว ในระหว่างที่ฎีกา ผลออกมาแล้วครับศาลฎีกาไม่ให้ประกันตัว ผมพูดไปเมื่อวานแล้วนะครับ ขอบคุณ ท่าน องค์คณะ ที่พิจารณาเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นที่สนใจของประชาชนคนไทยทั่วประเทศผู้ถูกฆ่าเป็นเด็กเพียงอายุ3 ขวบ นายลุงพลไม่เคยสำนึกผิด ไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยรับสารภาพ การที่ท่านไม่ให้ประกันตัว เพราะ1อัตราโทษสูง2คาดว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีขอบคุณอัยการนะครับขอบคุณทั้งอัยการด้วยนะครับทำเรื่องคัดค้านไปนะครับบอกว่านายชัยพลเนี่ยได้เงินบริจาคไปเนี่ยตอนนี้มีฐานะร่ำรวยนะครับสามารถที่จะหนีได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีอิทธิพล นะครับมีอิทธิพลที่ชาวบ้านไปหลงไหล เชื่อถือเขา โอกาสจะหลบหนีคดีมีอัตราโทษสูงจังหวัดก็อยู่ใกล้ชายแดน ก็ผมสรุปให้ชาวบ้านฟังนะครับ ไอ้นายลุงพลนี่นอนคุกยาวๆนะครับนอนคุกยาวๆไปเลยนะครับโอกาสจะได้ประกันตัวเนี่ย ถ้าผมมองในฐานะที่คร่ำวอดอยู่ในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็นอนยาวไปเลยครับและผมคาดว่าภายในอีก2ปีเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาอาจจะเพิ่มเป็น จาก26ปีเป็นจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิตครับ นะครับหรือประหารชีวิตนะครับ ไม่มีลดน้อยกว่า26ปีแล้วครับนายลุงพลนี่มันฉลาด <laughs> มันฉลาดน้อยนะครับ ฉลาดน้อยโอ้ยยังจะไปฎีกาอีกไอ้เวรนะครับผมแนะนำตั้งแต่ศาลชั้นต้นยังไม่ตัดสินแล้วนะว่ารับสารภาพซะเถอะนะครับ รับสารภาพซะเถอะแต่ก็ไม่เชื่อนะครับ FC ก็มาลุม ด่าผมนะครับก็เป็นไปตามอย่างที่ผมพูดใช่ไหมครับ แล้วท่านรอนะครับอีก2 ปีไม่นานนะครับ ศาลฎีกาผมเชื่อว่านะครับ ไม่มีทางลดน้อยกว่า26 ปีมีแต่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มไปถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับ ก็ทำใจให้สบายเลยนะครับทำใจให้สบายนะครับเขาไม่สำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกผิดเลยนะครับ เข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ คงจะต้องไปรับกรรมในเรือนจำอีกนะครับ แล้วก็ ไม่รู้รุ่นพี่ๆ คนในเรือนจำ นักโทษผู้ต้องขังในเรือนจำนี่เขาเกลียดมากนะไอ้พวกข่มขืนผู้หญิงฆ่าเด็ก ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยก้มหยิบสบู่ลำบากกันแล้วกันนะครับลุงพลรูปร่างหล่อด้วย <laughs> รูปร่างหล่อด้วยนะครับตามที่ FC เขาบอกลุงพลหล่อนะครับลุงพลหล่อนะครับ เข้าไปอยู่ข้างในก็ลำบากครับเดี๋ยวก็ฟังข่าวเถอะครับนะฮะผมเชื่อว่าเข้าไปข้างในเนี่ยโดนแน่โดนอัดถั่วดำแน่นะครับโดนอัดถั่วดำแน่นะครับมันเป็นสังคม ชาวคุกเขาอยู่แล้วนะครับที่เขาจะ จัดการกันนะครับอย่างที่ท่านทราบจาก หลังพระนครออกมาเล่าให้ฟังหรือเอิญวัดใหญ่ออกมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับมาเนี่ย เขาเรียกอะไรวะหนมน้าไงผมก็มา <laughs> หนมน้าหนมน้านะครับ ก็ก้มเก็บสบู่ไม่ได้ก้มเก็บสบู่ก้นมันกระดกนะครับพวกก็เสียบนะฮะมาเนี่ย นะฮะ แล้วลุงพลมันไม่ใช่นักเลงไง นะครับ เดิมก็เป็นชาวบ้านเนี่ยนะครับแต่ว่าผมไม่ไปโทษ FC ลุงพลนะครับเพราะตอนนั้น FC ลุงพลเนี่ยเข้าใจว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์และคนยากคนจน นะครับ ก็แห่กันไปวันหนึ่ง3รถบัส5รถบัสนะครับเอาเงินไปให้เขาถึงที่ไปบริจาคเขาถึงที่นะครับมา ท่านมองคนไม่ลึกซึ้งแล้วก็ท่านไม่มีความชำนาญเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการทำคดีอาชญากรรมนะครับ ก็ผิดพลาดกันได้คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีนะครับ เป็นข่าวดี สำหรับคนที่เฝ้ารออยู่นะครับว่าชะตาชีวิตของ นายชยพลนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์เข้าไว้นะครับมาเนี่ย